สวัสดีครับ พวกเรา มิตร วอเตอร์ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำระบบกรองน้ำใช้ที่มีคุณสมบัติสะอาดเทียบเท่าน้ำประปา โดยน้ำดิบที่เรานำมากรองเนี่ยจะเป็นน้ำบ่อหรือน้ำผิวดิน หรือบาดาลลึกก็ได้ ซึ่งระบบกรองทั้งหมดเนี่ยสามารถใช้ทั้งรีสอร์ท โรงแรม อพาร์ตเมนต์ และโรงงานได้ วันนี้ มิตร วอเตอร์ จะพาทุกท่านไปดูครับ ก่อนที่จะไปเจาะรายละเอียดอย่างลึกแต่ละขั้นตอน ผมจะมาแนะนำภาพรวมให้ทุกท่านเห็นภาพเดียวกับผมก่อนนะครับ เราจะมีบ่อเก็บน้ำที่เป็นบ่อน้ำดิบที่เป็นน้ำซึม เก็บน้ำดิบไว้ในบ่อปูนฝั่งขวามือนี้ ข้างในจะมีปั๊มจุ่มเพื่อสูบน้ำขึ้นมา เก็บในถังพักน้ำดิบ ถังพักน้ำดิบเสร็จก็จะมีระบบฟีดคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อ ฟีดคลอรีนฆ่าเชื้อเสร็จแล้วก็จะทำการกรองผ่าน 3 ขั้นตอนนี้ แล้วไปเก็บในถังน้ำดี เก็บในถังน้ำดีเสร็จจะมีปั๊มอีกชุดหนึ่งเพื่อสูบขึ้นหอถังสูง เดี๋ยวผมจะพาไปอธิบายรายละเอียดแต่ละส่วนให้ทุกท่านเห็นภาพมากขึ้น ขั้นตอนที่ 1 บ่อน้ำดิบที่ลูกค้าเจาะไว้จะเป็นบ่อที่มีตะกอนและความขุ่นสูง เราเลยเลือกใช้ปั๊มไดโวที่สามารถดูดน้ำที่มีตะกอนและความขุ่นสูงเข้ามาในระบบได้ โดยปั๊มตัวนี้จะหย่อนลงไป 20 เมตร แล้วก็ผ่านท่อ PVC ที่เดินขนานเข้าไปกับถัง PE อีกใบหนึ่งเพื่อเก็บน้ำดิบ จังหวะที่เก็บน้ำดิบ เราจะมีปั๊มคลอรีนในการฟีดเข้าไปพร้อมกัน เพื่อฆ่าเชื้อจุลินทรีย์แบคทีเรียต่างๆ คลอรีนที่ใช้เราจะเป็นคลอรีนน้ำ 10% เมื่อฟีดเสร็จ เราจะเก็บน้ำที่ฆ่าเชื้อแล้วอยู่ในถัง PE 5,000 ลิตรใบนี้ เพื่อทำการกรองต่อไป เมื่อเราได้น้ำดิบที่ผ่านการฆ่าเชื้อ แล้วก็เก็บในถังพักน้ำดิบใบแรกแล้ว เราจะใช้ปั๊มอีกหนึ่งตัว เพื่อสูบจากถังใบแรก กรองผ่าน 3 ขั้นตอน เพื่อเป็นน้ำสะอาดในระดับน้ำประปา โดยผลวิเคราะห์น้ำที่เรานำน้ำของลูกค้าไปวิเคราะห์เนี่ยปรากฏว่าน้ำมีความขุ่นและตะกอนสูง แล้วก็มีสนิมเหล็กอยู่พอสมควร เราจึงออกแบบระบบกรองดังนี้ครับ ระบบกรองขั้นตอนที่ 1 จะเป็นระบบกรองที่เรียกว่าระบบกรองแอนทราไซต์มีความสามารถในการกำจัดความขุ่นและตะกอน ระบบกรองขั้นตอนที่ 2 เรียกว่าระบบกรองแมงกานีสมีความสามารถในการกำจัดสนิมเหล็กและแมงกานีสในน้ำ ระบบกรองที่ 3 เรียกว่าระบบกรองคาร์บอน มีความสามารถในการกำจัดกลิ่น สี เคมี สารอินทรีย์ที่อยู่ในน้ำและทำให้รสชาติน้ำกลิ่นของน้ำดีขึ้น เมื่อทำการกรองทั้งหมดแล้วจะเก็บในถังพักน้ำดีใบสุดท้าย เป็นถัง 5,000 ลิตรเช่นกัน หลังจากเก็บในถังพักน้ำดีแล้ว เราจะมีปั๊มอีก1ชุด สูบขึ้นหอถังสูงหรือถังแชมเปญใบนี้ เพื่อทำการกักเก็บน้ำแล้วก็จ่ายน้ำได้เป็นในตัว ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องถังแชมเปญต่อ ผมจะขออนุญาตเทสระบบกรองให้ทุกท่านเห็นว่าน้ำดิบเข้ามาเป็นอย่างไร หลังจากน้ำที่กรองออกไปแล้วเนี่ยลักษณะน้ำเป็นอย่างไร ตรงนี้เราจะมีขวดน้ำ test ไว้ที่ 2 ขวด เป็นขวดเปล่าทั้งคู่นะครับ โดยผมจะเปิดก๊อก test ตรงนี้ที่เป็นที่เก็บน้ำดิบ น้ำดิบที่ทุกคนเห็นเนี่ยจะมีลักษณะที่ค่อนข้างจะขุ่นมาก สีจะออกสีเหลือง ต่อมาเราจะมาเก็บน้ำดีที่หลังจากผ่านการกรองแล้ว โดยเรามีก๊อก test เปิดน้ำดีเช่นกัน เดี๋ยวผมจะถือไปใกล้ๆกล้องให้เห็นนะครับ ว่าน้ำที่หลังจากการกรองแล้วก็น้ำที่ยังเป็นน้ำดิบเนี่ยลักษณะต่างกันยังไง จะเห็นว่าน้ำดิบจะมีความขุ่นตะกอนสูงอย่างที่ผมกล่าวเป็นขั้นต้น แล้วก็น้ำที่หลังจากการกรองแล้วเนี่ยจะมีความใสมาก ซึ่งลักษณะความใสที่ได้เนี่ยก็จะถูกการกรอง 3 ขั้นตอน น้ำดิบที่ได้จะต่างกันแบบนี้ หลังจากที่ทุกท่านเห็นคุณภาพน้ำที่กรองเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามันสะอาดแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายของเราในที่นี้เราจะเก็บน้ำบนถังแชมเปญบนหอถังสูง เพื่อจ่ายน้ำเข้าไปในตัวรีสอร์ทแห่งนี้ ระบบที่จะทำการจ่ายน้ำเข้ารีสอร์ทแห่งนี้ จะใช้เป็นหอถังสูงในการจ่ายก็ได้ หรือจะใช้เป็นตัว booster pump ในการจ่ายรักษาแรงดันก็ได้ แต่สิ่งที่ต่างกันที่ลูกค้าเลือกถังแชมเปญก็เพราะว่าถังแชมเปญสามารถกักเก็บน้ำได้ด้วย แล้วก็จ่ายน้ำเองได้ด้วย หมายความว่าจังหวะที่จ่ายน้ำออกไปเนี่ยจะไม่กินกระแสไฟต่างจาก booster pump ที่เวลาเราติดตั้ง ทุกครั้งที่มีการเปิดใช้น้ำเนี่ย booster pump จะทำงานแล้วก็จะกินไฟทั้งวัน วันนี้มิตร วอเตอร์ได้ทำการติดระบบน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผลน้ำที่ได้ก็เป็นที่พอใจของตัวลูกค้า หากท่านต้องการให้เราออกแบบระบบน้ำให้คำนวณระบบน้ำให้ เพื่อใช้ในโรงงานรีสอร์ทอพาร์ตเมนต์ที่พักของท่านหรือรวมถึงสวนเกษตร สามารถติดต่อเราได้ที่ส่วนติดต่อข้างล่างนี้มิตร วอเตอร์เพื่อนของน้ำเพื่อนของคุณ ขอบคุณครับ